หรือไม่เพียงกำไว้ในมือตั้งจิตให้แน่วแน่ และบริกรรมพระคาถาใช้ปลุกเสกวัตถุมงคล เครื่องรางต่างๆ เวลาจะนำติดตัวได้ผลดีนักแล ก่อนว่าคาถาให้ท่องนะโมสามครั้งก่อน คาถาว่าดังนี้ โอมกำเนิดพระวิสูตรกูจะปลุกพระวินัย กูจะใช้พระขันโอมปลุกปลุกลุกลุกสวาหะ กูจะปลุกทั้งตัวนะ กูจะปลุกทั้งตัวโม กูจะปลุกทั้งอิติปิโสนามพระพุทธเจ้า กูจะปลุกพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ กูจะปลุกทั้งอิติกันไกล กูจะปลุกพระสูตรทั้งพระวินัย ทั้งแปดพระคัมภีร์ เข้าอยู่ในหัวใจกู เอหิมะมะนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ ยะนะโมทาพุทธ นะภูกโมมัตพุทธรัตถารึง ยะกลึงคะเลสวาหะ พุทธังกลึงธัมมังกลึงสังฆังกลึง กลึงด้วยนะโมพุทธายะ โอมกูจะปลุกจะเสกพระพุทธพิฆเนศ กูจะเสกพระนารายณ์ให้แก่กู โอมปลุกลุกลุกสวาหะ